ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแอดก็ได้เดินทางมาอยู่ที่ บ้านพ่อเซียนกุดจิกเนาะค่ะมาตามแนวทางต่องวดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะที่พี่น้อง FC รอคอยกันเนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อเซียนกุดจิกพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
พ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ผม สวัสดีครับ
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 อ่ะมื้อนี้
สวัสดีครับ
บุกถึงที่ถึงบ้านพ่อเซียนกุดจิกนะครับ ซึ่งกะ
เศร้า
ขอโทษกับให้พี่น้องพี่ได้หลาย ซึ่งสูตรใหม่สูตรเก่าสูตรใหม่เขาตะเล็กวิ่ง สูตรเก่ากับรุดไป อ่าพอสมควรฉะนั้นแล้วเลขคำนวณนี่กับวิรุธพี่เขาไม่ออกแล้วพี่น้องพี่งวดนี้อ่ะมาตามตัวงวดว่าเซียนกุดจิกเข้า จะให้สูตรใหม่สูตรเก่าเป็นตัวใดนั่น เขามาติดตามรับชมรับฟังกันครับผม เอาพ่อครับผมงวดที่แล้วเป็นไดพ่อให้ให้เลขวิ่งเก้ากับหาที่ให้ไดก่อน
เก้ากับห้า
เก้ากับหาก็เข้าที่เก้าตัวละ
ก็เขาเก่าเด้
เขาเก้า
เขาเก่า
บาดนี้
แต่ว่าจับคู่ว่าเขาเนาะพ่อเนาะ
ส่วนมากมันสิมาตาราง
ครับผม
อืม
มันสิเป็นราง
เป็นลาง
งวดนั้นมันออกเจ็ดหนึ่งนี่มันวิ่งเจ็ดกับหนึ่งออกเจ็ดหนึ่งเลย
ครับผม
งวดงวดรุ่นมาได้เก้าเก้ากับสาม
ครับ
มันมันมันออกสิบเก้าเนาะ
ครับ
อันที่บอกเทียนแต้มว่ามาแน่นอนเก้ากับสามมาตัวหนึ่งมันก็มาสิบเก้าเด้ออกสิบเก้างวดมันหันหากับเก้าบัดมาเก้าเก้าเก้า
โอ้แตะเลขวิ่งเข้าทุกงวด
เขาทุกงวดสองตัวแต่ว่ามันสองตัว
ครับผมมานบ่งวดบ่นึงพ่อ
อ้าวก็ยังว่าไปซื้ออั่นว่าสิบ่ซื้อเลขหรอก
ครับ
ไปซื้อ
ได้หยอดไปเพื่อได้ฟังน้ำหมู่เนาะ
อัน ซื้อหาหนึ่ง
ครับผม
หาหนึ่งกับอิหยังเก่าบินก็ยังยังอยู่อั่น
ครับผมอ่ะว่าเป็นหยังพ่อ
กับติดเก่าล่ะซื้อติดเก่ามันออกเก่าเก่าเนาะโอ้
ครับผม
โอ้ซื้อซื้อเลขติดเก่า
ย กับเก่าสาม
อืม
งวดว่าหันซื้อหาหนึ่งกับเก่าสามเท่านั้นล่ะ
มันออกเก่าเก่า
งวดนี้
เอาครับผมงวดนี้พ่อก็ได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว มาตามกันนะครับ พี่น้องงวดวันที่หนึ่งนะครับ
แปดแปดเจ็ด
บนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าบ่พ่อ
เจ็ดสามมันอยากเป็นตารางแม่เดียวนี่
ครับโอ้ยจะเป็นล่างส่วนมากสิเน้นล่าง
อืม
เอาบนล่างไว้โลดพ่อ
เอาบนล่างหรอครับ
กันกันไว้เพื่อพี่น้องพี่เพิ่นจะ
บนล่างเนาะ
ครับผม
บาดนี้คันคันสูตรเก่าเด้อบนล่างบนอย่างเดียว มันมีสามหก
นั่นในพ่อพ่อกับเพีย
คันคันมันขึ้นเป็นสามเจ็ด
ครับผมโอ้
เอาสามหกสามเจ็ดเลยนะพ่อเนาะ
เออสามหกสามเจ็ดบนบาดนี้
บน
มันสิมีตัวหนึ่งหกหกเก้า บาดนี้ตัวหนึ่งเก้าสองเก้าสองคันขึ้นเป็นเก้าสามรถ
ครับผม เอาถ้าถ้าบน
มันส่วนมากมิจะขึ้นนะเดี๋ยวนี้
ขึ้นแต้ม
ขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับผมขึ้นเตรียมหนึ่ง
งวดบางหันเก้าแปดเนี่ยเป็นเก้าเก้าออกสุดเอาล่างเฮ็ดน่ะ
ครับผม
เก้าแปดบ่ออก
ออกเก้าเก้าไหม
อืม ครับถ้างวดนี้พ่อวิ่งบนใจวิ่งตัวใดครับ
วิ่งบนที่
ครับ
เลขโอ้ย
อ่ะ
วิ่งสามแล้ว
เฮ้ยวิ่ง เฮ้ยวิ่งวิ่งสาม
ครับอ่า
บนวิ่งสาม
บนวิ่งสาม
จับคู่กับหกสาม
บาทนี้มันมีเด้อ
ครับผม
เจ็ดเก้าหนึ่งบาทนี้เจ็ดเก้าหนึ่งนี่ มันวิ่งเจ็ดกับหนึ่งบาทอยู่ตัวตัวผสมมันนี่เจ็ดเก้า
เดี๋ยวพ่อ
เอาบนก่อน
เจ็ดเก้าหนึ่งนี่บ่เป็นบ่เป็นเลขสามตัวเป็นบ่เป็นเลข
บน
บ่มันเป็นเลข
เคียง
มันเป็นเลขกัน
เลขติดเลขเคียง
เลขติด
ครับเลขติด
เลขติด
แต่ว่ามันออกน้ำกันคือว่าคัน
โอ้
งวดงวดสิบเก้าเก้า
เลขติด
หนึ่งสามไปออกสิบเก้า
โอ้เก้าหนึ่งสาม
บน ที่บอกอย่างเสี้ยนแต้มบอกเก้ากับสามเด่นเก้ากับสามมาตัวหนึ่งมันมาน้ำกันบานี้ขันมาน้ำกันลังเทียมที่เป็นลางนะส่วนมากที่เป็นลางมันมีเป็นสิบเก้าเป็นบนเทียเดียว
เลขติด ครับ ครับเลขติดงวดนี้ตัวใดก็พอเมื่อกี้นี่
ครับ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เขาเลยเอาแต่เจ็ดกับเจ็ดกับหนึ่งตัวกลางบ่เอานะส่วนมากมันสิมาตัวตัวขอบ
อืม
บานก็ซื้อซื้อเจ็ดหนึ่งเลยลาง
ครับผม
โอ้ล่างล่างเจ็ดหนึ่ง
อืม มันเป็นสั่น
โอ้เลข
ตามตามสถิติมันเคยออกนะ
เลข โอ้โอ้เลขเลขติดมานำกันได้
ครับผม
อืมถ้ามันออกมันจะออกเจ็ดหนึ่งเลยนะ
อืม
ครับบนนี่วิ่งสาม
ล่างวิ่งหยังนี่ครับ
สามหกสามเจ็ดนะพอเนาะ
ล่างเจ็ดกับหนึ่งนั่นแหละ
ล่างวิ่งเจ็ดกับหนึ่งนะครับ
อืม
พี่น้อง FC วิ่งเจ็ด
ที่
กับหนึ่ง
จับจับคู่กับเจ็ดหนึ่งเล่นบ่พ่อ
มันเป็นเออ
มานำกันได้ไหมพ่อ
มานำกันมันมานำกัน
ครับกอดคอกันมาได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่น้อง FC ครับผมอ่ะ
อัน หนึ่งหนึ่งมิถุนาเนาะ
ครับหนึ่งมิถุนาเดี๋ยวเบิ่งคุณพ่อเขียนให้ก่อนห้างเทียก็สอบถามไปห้างเทียก็สับสนฉะนั้นแล้วก็รอเบิ่งพอจะเขียนให้เน้นๆคัดๆนิดนึงให้
เดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวเบ้าแหลมสิสรุปให้ดอกพี่น้อง FC ของเบ้าแหลมครับผม เอาตัวใหญ่ๆนั่งฟังพอเพิ่น
เอา
เอาเอาโตมันโลดเนาะ
เว้าซะก่อน ครับ
ครับจับเจ้าพ่อจับด้วย
เอาเอาบน เอาบนก่อน
ครับ
ตัวมันโดด
ตาก่อนเด้อคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา
โอ้
พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมอ้ายชาย
คุณน้อง คุณน้องคุณนุง
ผู้ทุกคน
โอ้ไล่ไปตลาดจนฮอดคุณยายเป็นต้น
ก็เป็นห่วงหน้าเพิ่นเพิ่นสิว่าคือลำเอียงแท้บ่าวแหลมบ่ไหลมาฮอดยายจักเที่ยสิว่า
มันจับจุดบ่ได้ มันเฮาเลยบ่รู้จักว่ามันสิออกแถวใดนะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมันจับจุดบ่ทันได้อยู่คันคือจั่งแต่มันจับจุดได้มันเคยออกบนแล้วมันออกอยู่แถวล่างจังซี้เราบอกสึกบอกตัวเดียวโลดนะบัดนี้เราก็ต้องเลยเอาไว้จั่งเบิดซุตัว
ครับ ครับเอาไว้บ่หลายพอเลยพอบ่หลายตัวครับผม ขึ้นบักเศร้าคน
ให้บน ให้ล่างขึ้นบนนะบนบวกล่างแล้วเป็นหยังครับ
ครับ
บ่อันนี้ อันนี้บนเป็นบนเลยบ่ต้องบ่ต้อง
โอ้บนเป็นบน
แล้วก็บ่ต้องกลับพร้อม
โอ
ครับผม
้
ซื้อซื้อตรงๆโลดนะบนอย่างเดียวโลด
ครับ
ซื้อก็ซื้อไม่ใช่ซื้อมาจั่งซั้น
ครับ
ตัวรองหกเก้า
อืมคือบ่คือกับเปล่าแล้วเขียนว่า
ขั้นตีลังกาถือว่าผิดบ่
ถือว่าผิดไปเลย
ถือว่าผิดไปเลย
อืม เพราะว่าซื้อแบบนั้นเลยนะ
อืมเอาตรงๆ
อืม
ครับพี่น้อง FC
ถ้ามักค่อยซื้อตัวรองมัน
กัน
ครับ
บ้านนี้
ไว้เด้อพี่น้อง FC เบาแหลม ไปกลับเฮาขึ้นบนลงล่างเอาไว้
บนอย่างเดียวบ่ต้องบ่ต้องกลับพร้อมเลยซุมนี่ซื้อบ่ต้องกลับ
ไปไปไปกลับไปกลับไปกลับ
โอ้ตรงๆเลยบ่ครับผม
ตัว
จังไดพ่อเพิ่นว่าบ่ต้องตีลังกา
ขานี่คือคือคือเฮ็ดตรงเลยเลยบ่ต้องกลับ
อ่า
ครับ
ถ้ามันตีลังกาถือว่าผิด
อืม อืมถือว่าผิดเลย
อ่านะ
มันมันบ่บ่คันเราเฮ็ดบนนี่มันสิบ่กลับจักเที่ย
อืม
ครับ
คันเฮ็ดล่างนี่มันมันต้องกลับเลยในตัวเลยนะ
ครับผม
อืมพี่น้องฟังเอา
ล่างล่างนี่มันสิเป็นเนี่ยล่างเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
พี่น้องบ่าวแหลมจิ
ตัวมันเคยตัวมันเคยลองนะ
พามาเบิ่ง
ล่างนี่สามคู่สามหางแมันบ่
อ่ะอันบ่พ่อจับอัน เอ้าพ่อใส่โลโก้ให้นะ
ตัว
เอาเอาตัวเล่นเอาหนึ่งวงอะไรครับ
นี่เด้อตัวเน้นเด้อตัวเน้นเลยตัวเน้นเลยเด้อ
เป็นไงพี่น้องมองเห็นกันบ่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเพิ่นสิช่วยเบิ่งเดี๋ยวใจเย็นๆ
แต่ว่าเพิ่นสิโชว์ให้เบิ่งพี่น้อง
นี่
พ่อเขียนนั่นใส่โลโก้ใส่ชื่อให้นั่น
เซียนกุดจิก
เอ่อเส้นกุจิก
เรียกว่าถือตัวใดแห่งพากันน้ำดีเนาะ
โอ้ยตามมือเก่า
เลขคำนวณนี่มันมันมันเข้าคือเก่าได้บ่
ครับเลขวิ่งนี่ของคุณพ่อนี่ส่วนมาก
บ่ให้มันเข้าบ่อยากให้มันเข้าซะก่อนนะ มันจั่งค่อยมั่นใจมันเอาไป แต่ว่าก็มีคนเบิ่งอยู่ดอกคนรู้จักอยู่นะ
พี่น้อง FC เพิ่นก็อยากบางครั้งก็อยากได้เลขติดเลขเคียงเลขวิ่งนะครับ
เขา
มีหลายสาย
โอ้ยคันคือแต่ปีนั้นมันก็ห่วย
เอาพ่อจับตักตักขึ้น
ครับจับจับ
หึ
เว้า
จั่ง
ครับ
ผิดตั้ง
ซี้บ่เอา
ผมเออครับผมครับ
ตั้งขึ้นเว้าผิด
ครับผมอ่า
ครับ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ
มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันบัดนี้
เรียกซื้อเอาบ่ต้องซื้อหลายตัวซื้อหลายตัวมันเปลืองเงิน
ครับผม
ครับผม
ครับพี่น้อง
ตามถ้ามักตามที่เขียนให้ก็เอาตามนั้นแหละ
เลือกแนวทาง
เอาบ่โดนเนาะพ่อเนาะเลขบ่หลายคู่
ครับ
ว่าพุ่นนี่คือบนบ่ต้องกลับนะซื้อซื้อตรงๆโลด
ครับผมบนนี้บนนี้ตรงๆแต่ว่าล่างนี่กลับนำ
สาม ครับพี่น้อง
7997 ประมาณนี้
ครับแมน
เออ
บ่พ่อ
ครับ
แม่นล่างล่างมันจะออก
ครับ
7117 9119
กลับ อืม
เอาฉะนั้นเสียงเบาแหลม
ครับ
จวดจ้าด
ครับพี่น้อง
ฟาดเราไปเลย
ครับผมสำหรับวันที่หนึ่งมิถุนายนครับพี่น้องกล้องหลายตัวนะครับย่านเพิ่นบ่ได้ยิน
ครับ
หลายแล้วเนี่ย
หนึ่งมิถุนายนครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมบนพี่น้องเพิ่นว่าห้ามกลับนะครับพี่น้องครับผมครับสามหกครับพี่น้อง.
กลับ
ค่ะพี่น้องก็ได้รับชมรับฟังจากพ่อเซียนกุดจิกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนเนาะค่ะพ่อให้สามหกสามเจ็ดเนาะค่ะเก้าสองเก้าสามเนาะค่ะลองหกเก้าเนาะค่ะพี่น้องล่างให้ที่เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะตัวเน้นวงคือสามหกบนนะคะเราเก้าสองนะคะพี่น้องค่ะล่างพ่อวงให้ที่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ